เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังยิ้มได้ การเงินของคุณโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ลาภผลจากการลงทุนก็พอมีเข้ามาบ้าง เรื่องของการงานกราฟดวงการงานของคุณพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องแถมยังมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์หากทำงานประจำก็จะมีโอกาสเป็นเจ้านายคนได้ในอนาคต เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุให้คุณทั้งสองคนงอนงอนกันบ้าง แต่ความสัมพันธ์ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน เงินมาปุ๊บก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปแม้ว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินเท่าไหร่ก็ตาม เรื่องของการงานเตรียมตัวเอาไว้ คุณกำลังจะได้รับงานโปรเจกต์อลังการงานสร้าง แต่ขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจไม่ลดละความพยายาม ทุกอย่างก็จะผ่านฉลุย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีประเด็นบางอย่างที่คุณทั้งสองคนต้องขัดแย้งกัน แต่ไม่นานก็เคลียร์กันได้เหมือนเดิม ส่วนคุณโสดได้พบกับคนที่คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ก็ต้องอาศัยเวลาและเป็นเครื่องพิสูจน์ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้รายรับดีมาก มีเงินถุงเงินถัง หากวางแผนการออมให้ดีทุกอย่างก็จะดีมาก เรื่องของการงานดวงกำลังรุ่งโรจน์เจิดจรัสแบบสุดๆ งานก้าวหน้าคุณจะได้รับความสุขสมหวังดังใจปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักหากมีเรื่องไม่สบายใจก็ขอให้รีบเคลียร์กัน อย่าปล่อยไว้ให้ยาวนานและบานปลาย ส่วนคนโสดไม่มีเกณฑ์จะได้ลงจากคานสักที เพราะตอนนี้คุณไม่ได้คิดเรื่องของความรักเลย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองมาเยือน ช่วงนี้จะมีโอกาสได้ลาภมาก ของการงานมีความคืบหน้า งานแต่ละอย่างเริ่มขยับขยายอีกไม่นานเรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังดีตอนนี้คุณทั้งสองคนมีความสุขสมหวัง ส่วนคนโสดกว่าจะได้เจอรักแท้ต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินอยู่ดีๆก็มีค่าใช้จ่ายผุดขึ้นมาเต็มไปหมด หากไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำให้เกิดโรคทรัพย์จางได้ เรื่องของการงานเร็วๆนี้จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแผนงานต่างๆที่คุณวางแผน ทุกอย่างก็จะผ่านฉลุยไม่มีอุปสรรคปัญหา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ไปได้ดี มีความมั่นคงและมีโอกาสจะคบหาดูใจในระยะยาว ส่วนคุณโสดความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาเพราะการงานเป็นเหตุสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้ดีมีเงินทองเข้ามาไม่ขัดสนแต่หากไม่ยับยั้งชั่งใจก็อาจจะมีภาวะเงินขาดมือได้เหมือนกันเรื่องของการงานคุณกำลังจะได้รับมอบหมายดูแลงานดูแลงานที่สำคัญขององค์กรซึ่งจะใช้เวลานานกว่านี้แต่กว่าจะสำเร็จงานนี้เล่นเอาหืดขึ้นคอเลยทีเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วรักของคนมีคู่คุณและคนรักเคยหอมหวานก่อนหน้านี้ก็กลับกลายมาจืดจางอีกครั้งแต่ยังคงคบหาดูใจกันไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาส่วนคนโสดขยันทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อสร้างอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าล่ำซำฐานะการเงินของคุณมั่นคงมากเรื่อยๆเพราะการทำงานของคุณมีรายได้ไหลเวียนสะพัดเรื่องของการงานหลังจากที่คุณผ่านความลำบากมาด้วยกันยาวนานตอนนี้ดีกว่าเดิมช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีเรื่องจุกจิกระหองระแหงกันเป็นบางช่วงแต่ปรับความเข้าใจกันได้ส่วนคนโสดตอนนี้ขอเก็บใจไว้ในลิ้นชักก่อนไม่อยากมีใครเข้ามาในชีวิตดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ